สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาจากร้านเพื่อนเรานะคะ อย่างแรกก็จะเป็นอันนี้เค้กโล 20 บาทที่เขาขาย 20 บาทก็เพราะมันสโลแล้วก็น่ารักด้วย ต่อมานี่ อันนี้ 5 บาทนะคะ และต่อมาก็เป็นเค้กโลอีก 20 ก็สโลมาก อันต่อมานะคะ10 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้คือเราไม่ได้จัดมันเลยแพงๆหน่อย เอ้ยมันเลยแค่เละๆหน่อย แต่ที่แท้น่ารักมาก เราชอบอยู่นะคะ อันนี้ 10 บาทค่ะ แล้วต่อมาเค้กโล
อันนี้ของแถม
ของแถมค่ะ แล้วก็ต่อมานี่ขนมปังเป็นแบบนี้ มี2 อัน และต่อมาก็เป็นอ๋อลืมขายอีกอันนึงขายไปแล้ว เราขาย เปิดร้านขายนะคะ ก็นี่ เป็นขนมปังหมี่ลีลาคุมะนะคะ เราจะวาดไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะ แล้วก็นี่สโลว์มากค่ะ เพื่อนเราทำให้แล้วก็ซื้อ นี่นะคะเพื่อนเรามาด้วย นี่ อุ้ยสโลว์มากดิฉันชอบ ชอบหัวใจอันนี้มากเลยนะคะ เป็นเพื่อนรักเรา ก็เลยถามราคานะคะ อันนี้จะนานเพราะเราชอบ ได้ยินเสียงเขียนไหมคะ เพราะเราลืมนะคะ เพราะเราลืมว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องถามเพื่อน อันนี้เต่าบาโด และต่อมานี่ อันที่สั่ง 20 บาท เราไปสั่งทางอินเทอร์เน็ตจากพี่จีน่านะคะ แล้วก็เราจะมีตู้ปลาด้วย เราจะมีตู้ปลานะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบมาก่อนนะ แล้วก็สกุชชี่ที่แช่ตู้เย็นด้วย นี่นะคะ คือตู้ปลาของพี่จีน่าเขา <laughs> ลื่นค่ะ
เดี๋ยวโดนกล้อง เดี๋ยวโดนกล้อง อาจจะได้ยินเสียงเรานิดหน่อยนะคะ
ใช่ แล้วก็มีสลาม สลามนี้นุ่มแล้วก็เด้งได้ด้วย เดี๋ยวจับให้ดู นี่พื้นนี้นะคะ แป๊บนึงเราทำเป็นวงกลมก่อนนะ ทำเป็นวงกลมก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ นี่ทำได้แล้วเป็นวงกลม เดี๋ยวจับให้ดู นี่เป็นไงคะ ร้านเพื่อนเรานะ
เด้งแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ดี
สูตรของเพื่อนเรา สูตรของเพื่อนเรา เนี่ย สูตรของเพื่อนเรานะ มันเด้งเหมือนลูกบอลเลย มันเด้งได้นะคะ ยืดก็ได้ แต่เรา ไม่ยืดให้ดู นี่ก็สกุชชี่ที่แช่ตู้เย็น เราเอาออกมาตั้งนานแล้ว มันก็จะไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะคะ ซื้อมาร้านเพื่อน 20เพราะตอนเราเอามาทีแรกมันนิ่มมากสโลว์สุดนี่ด้วย ซื้อมาละอันนี้คือ บันหน้ายิ้ม อันนี้ ก็จะมี อันนี้ก็มีตำหนิหน่อยนะ นี่ค่ะ นี่ด้วยอุ้ย ตำหนิ20 บาท มันตำหนิที่โรงงานเขาทำมานะคะ แล้วก็นี่ก็มีตำหนิ เราลืมรีวิว นี่อุ้ย เยอะเลยค่ะ นี่ แล้วก็มีหนังสือการ์ตูน ซื้อมา สนุกสนาน มหาสนุกค่ะ อันนี้ก็เป็น ราคามีอยู่นะคะ15 บาทค่ะ นี่ก็เหมือนกัน15 บาท สำหรับวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย